คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะมาพบมาพ้อกับมลทกาญอยู่ช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้นะคะแอดก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัด ปู่ ดำนะคะ หรือว่าปู่750เนาะค่ะ มื้อนี้นะคะแอดก็จะมาตามตัวเลขแนวทางในงวดวันที่2พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะ เดี๋ยว รอแป๊บหนึ่งเนาะค่ะเพราะว่าตอนนี้ปู่นะคะ ปู่ดำเพิ่นสรงน้ำอยู่ว่าสั่นนะคะ มาแอดก็ มา แต่ต่องวดแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าปู่เพิ่นบอกว่าปู่บ่ทันนิมิตฝันเนาะค่ะ แอดก็จะมาตามต่อมื้อนี้เนาะค่ะ ว่าปู่ ดำเพิ่นจะนิมิตฝันได้ตัวเลขเพราะจะได้เป็นแนวทางให้ในงวดวันที่2พฤษภาคมที่จะถึงไปนะคะ
นี่ซุมมันผู้หนึ่งอยู่บ้านแพงศรีบ้านหยังนี่แหละ
จ้าเป็นหยังล่ะปู่
อันนี้บ่ให้เสียงเด้สิให้โตแล้วก็คิดแล้วว่าถ้าไม่ถูกไม่ด่า มันก็บ่เข้าหรือคิดว่าสิบ่อยากบอกบ่อยากให้เด้มันก็บ่เข้าเนาะแต่ว่าอันนี้คันมา
มันบ่แน่ดอกปู่
เป็นแนวทางไหมค่ะ
ก็บอกไปนั่นแหละ
ค่ะ
ปู่
เอา
มันบ่มีผู้รู้จักคนดอกปู่
มันบ่ถือบ่เข้าคันบอกไปหลายบ่รอให้ ญาติโยมเสียเงินคิดตาหนึ่งแล้วก็คิดเอ๊ะ มันสิเสียศีลผิดศีลหรือว่าแบบ บอก คนซื้อเสียเงินนี่เขาก็ด่าเด้เฮ้ยเสียคำพระนี่
อืม
เสียแล้วก็บ่ถูกจังซี้ เฮาก็คิดเด้เป็นพระมันนั่นเด้มันก็บ่ถูกเนาะ
ให้เพิ่นฟังให้เพิ่นเบิ่งเป็นแนวทางค่ะปู่
คิดแล้วสิเขียนให้เด้
ค่ะ
เขียนซะแล้วก็เฮาก็ อีหยังล่ะส่งหยังบ่รู้จักนำดอกบ่เคยเล่นบ่เคยมี
จ้าจ้า
ครับ
อันน่ะอันเขียนให้ซะแล้วก็ อันนี้เฮาสิส่งไปหาเพื่อนฝูงจังได ก็ส่งไปเอาจั่งซี้บ่ให้เอาเสียง
ค่ะปู่อั่นปู่ฝันบ่ค่ะ
ครับ
ฮะ
แม่นปู่ฝันติค่ะ
มันฝันมันก็บ่คืองวดตะกี้นี่คิดแล้ว เป็นตาแม่นคักๆที่มันบ่แม่นเนี่ยเขาสิว่ากันงวดตะกี้นี่ฮ้องใส่ทั้งหัวพุ่นเด้
อืม
อันนี้มันก็บ่แม่นบาดนี้
ห้องใส่ก็อัน
อันนี้คิดแล้วบาดนี้ ก็คำฝันบ่เว้าสู่ฟังดอกฝันจังไดก็ได้สิให้เป็นโตไปโลด
ปู่แล้วบ่บอกสู่ฟังปู่สิให้เป็นโตไปโลดว่าซั่นค่ะ
บ่เว้าความฝันสู่ฟังสิให้แต่ตัวเลขโลด
ใหญ่เป็นตัวแล้วก็ ไอ้หยังเขาเอิ้นหยังไล่ไปให้
ค่ะค่ะ
อย่าว่าปู่เด้อค่ะ ปู่เพิ่นให้เป็นแนวทางซื่อๆนะคะ ปู่เพิ่นกับ ฝันเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่บอกสู่ฟังเพิ่นสิให้เป็นแต่ตัวเลขแต่ว่า
ให้แต่ตัว
บ่ถูกก็อย่าด่าปู่ว่าซั่นปู่ว่า
ให้แต่ตัวเลขก็ได้ดอกปู่
คืองามแท้ปู่
สามตัวนี่แหละ
อืมสาม
อันนั้น
คู่
นั่นฮักเรียนไปเลย
ค่ะ
ค่ะ
มันบ่ไกลหลายคันบอกไปหลายญาติโยมบ่ถือเขาก็สิด่าพระด่าเจ้าก็สิเกิด
อืม
เสียศีลเสียธรรมผู้ก็อ่านคิดเด้ที่ว่างวด19งวด0570มันเข้าอยู่แต่ว่ามันก็บ่เข้าเป็นคู่บ่สับบ่ถือก็บ่ได้
ครับ ครับ
อันนี้งวดนี้มันบ่เข้าซะเลยนี่แต่มันมีอยู่ในหันแต่มันบ่มันไปคนละอย่างนะ อันนี้คันนี้นั่นจังได๋ก็ บอกหมู่บอกพวกไป
ค่ะ
จังซี่เด้อคันถูกไม่ถูกก็อย่าเกลียดเดียดชังไม่ด่าให้ว่า ถูกก็มาสร้างเสริมช่วยกันไม่ถูกก็มาทำบุญร่วมกันมาสร้างได้บุญ
ค่ะ
นั่นแหละ บ่ให้มาเกลียดมาเครียดมาสร้าง มาซอยกันคนละนิดละหน่อยทำบุญใหม่ผสมบุญเก่าไว้
เป็นแนว เป็นแนวทางเนาะค่ะปู่
เราจะได้เป็นคนร่ำรวยกว่าเก่าเหมือนเดิมเดี๋ยวนี้ปีนี้ชาตินี้รวยแล้วแล้วก็มาเพิ่มได้นิดได้หน่อยจังซี่ก็มาเพิ่มเรื่อยบุญใหม่ผสมบุญเก่ามันก็รวยขึ้นไปเองย่างปู่ดำนี่
ค่ะ
บ้านหลวงย่างก็แม่นหมดเนาะพระครูปัญจาเราหักปู่เด้หักจนสุมื้อนี่ล่ะมานี่ปึ๊บนี่กฐินหลวงเราก็มาม่วนมานั่นแหละ มานี่โอ้ยกโปเลย พระ
อืม
น้อยๆนี่ติดมัน เป็นพระพัฒนาคือปู่ดำเถาๆนี่กันเนี่ยฉันกินแล้วมันนอน เป็นตะเหยียบก้นมันดีพระนุ่มๆเหมือนกัน <laughs> ปู่ดำเถาๆเฮ็ดสร้างกันสร้างเฮ็ดแล้วมาได้เขาก็สมบูรณ์แล้วพยุงตัวได้หมดลูกทำงานดีๆหมด อันนี้เฮาสิทำบุญอย่างเดียวทำบุญใหม่ผสมบุญเก่า ลูกทุกคนก็ปรารถนา ชาตินี้ได้ร่วมกับหลวงพ่อแล้วชาติหน้าพวกหนูทุกคน จะขอเป็นลูกหลวงพ่ออีกเหมือนเดิมอาจารย์ เป็นละลาละเป็นบ่เป็นหยังชาติหน้านี่คมรวย ตามหลวงพ่อสร้างที่นี่ว่ามันสิน้องทักษิณหมดเลยว่าซั่นดอกบาย <laughs> ดอกย่างแม่นหมดเนาะบ่มีไผสิสร้างได้เนาะ ตั้งบ้านมาบ่มีคนสิสร้างพระสิสร้างละ สร้างหมดจังได๋มาพี่อันนี้ก็อยู่5 พรรษาผ่านเลย เนียมก็แล้วแล้วปีนี้ ก็บอกไปให้มัน
มาปุ๊บก็ได้ปั๊บรถ
เออนั่นล่ะผู้ว่าสิเซาซื้อนี่
มักบ่
เลขปูย่าง
ว่า มาบ่รู้จักมักบ่มักดอก
เอา
อันเขาว่าบ้านนาดพระองค์บ้านนาดให้ถือดีเด้งวดที่ผ่านถือหมด
ลอกจากลายมือปูมาแล้วนะคะ
วันนี้เขาเจ้าให้กันจังได๋บ่นี่ บ้านนาด
บ่ทันให้ปู่
นะ
บ่ทันได้ยิน
บ้านนาดบ่
ครับ
เพิ่นให้อยู่
เขาว่าให้
เพิ่นให้ตัวใด
คนโยมนี่ล่ะบ่ทันให้เพิ่นก็ส่งเอาเอง
บ่ส่งเอง งวดก่อนซุงวดเจ้าได้ไปถามเขาเจ้าบ่
ครับ
เอากินน้ำเย็นๆเด้อมาหาปู่
บ่ได้ถามได้ดังบ่ได้ดังเขา
ค่ะ
ก็กิน
ค่ะ
ถามเจ้ามือโลด
น้ำเย็น
หืม
ถามเจ้ามือโลด
ถามเจ้ามือ
ว่ามันเจ้ามือจะออกเขาจังว่าเขาจัง
เด้
เขาเฮ็ด
อยู่บ้านนาดผู้ใดเป็นผู้เฮ็ด
อันนี้ผู้ช่วยเงียบไหมเราจักช่วยเงียบบ่
อืม
ค่ะรู้จักอยู่
เออ
เพิ่นถือทุกงวดบ่
เออก็ได้เรียกกันอยู่งวดได้งวดบ่บ่งวดบ่ได้กัน
ถือบ่ถือก็
นี่ละ
เจ้ารู้ตัวเลขน้ำเพิ่นบ่ย่ามเพิ่นให้
อย่ามาว่าให้ปู่เด้อค่ะ ปู่ก็เป็นนิมิตฝันปู่นะคะ
โอ้ย
แอดมินมาถามปู่เพิ่นก็บอกเนาะค่ะ
บ่ผู้ใดไปเนาะ
แต่ว่าปู่เพิ่นก็งวดนี้เพิ่นบ่เว้าความฝันให้ฟัง
นี่เราเอาน้ำเจ้ามือเขา
แต่ว่าเพิ่นเขียนแต่ตัวเลขให้นะคะ
เขาบ่อยากให้เขาคุย
เขาให้จักเทื่อบ่ได้มีเงินมาสร้างวัดเด้อเนาะ
จ้า
ค่ะ
อยากได้หนทางไปถึงทางดำอยากสร้างประตูโขงทางกำแพง กำแพงหันดากลงมาหันนี่หัวเฮาหน้ากระเทียบตัวใหญ่เด้มันไกลหัวหลวง
91เราได้แล้วครู
บ่เฮ็ดตัวน้อย
ค่ะ
ใหญ่ซ้ำหมอหนึ่งแง่ไปแหละไตกำแพงออกมาหน้าประตูโขงสิสดสวยงามเพราะว่าผู้ก็เป็นระดับช่างคอนโดเว้ย
91 เราได้
โอ้
สร้างคอนโดเมืองทองธานีอยู่ 10กว่าปีได้เค
ได้งวดนี้ละปู
อืมปู่จะ
ยแท้หาเม็ดนั่นแหละ
ปูเป็น
สร้าง
ผู้นึงก็สิสร้างให้
สร้าง
พญานาคค่ะ
งามอันนี้บางป้าปามชื่อเด้คนบ่เหลือเห็นศาลาแต่ว่าคันได้ถมทางเพิ่นเกิดปามก็ดิ
ค่ะ แม่นค่ะ
วันเลย สิเทอันค้านไป สูงกว่าทางดำ25เซนเราถมปึ๊บแล้วก็ไปที่เว้าเขาอบต.นายกเราก็ถือปูเด้
ค่ะ
เราหักปูเด้ถือเป็น ฮันนี่ก็หักเราก็น้องนายกอบต.
เอาให้พี่น้องเบิ่งอีกเด้อ
แต่คิดแล้วว่าสิขอท่อถมซะแล้วก็ได้
มาปุ๊บก็ได้ปั๊บโหลดเราก็เขียนให้โหลด
ถมดินถมหยังซะแล้วก็หาสร้างกระดับสร้างเฮ็ดประตูโขงสวยงามดีเฮ็ดธิดามาให้อยู่เนี่ยสร้างเฮ็ด
ค่ะ
วัดอัน ทหารวัดทหารวัดคนงาม เขาเฮ็ดธิดาเฮ็ดหยังเขาเฮ็ดสวยงามดี เขาให้จักเทื่อก็ใครเนาะบ่ได้มีเงิน
เขาแค่นี้ล่ะปู <laughs> สาธุเขาครั้งนี้ล่ะเนาะ
แต่ครั้งนั้นก็เข้าทั้งบนทั้งล่างแต่ว่า
นั่นแหละ
มันเป็นงวดแรกค่ะ คนก็เลยบ่ทันได้ตามปานใดค่ะ
งวด 19ล่างถือ05 อันนี้ก็ไปให้อยู่บ้านตาเสียมเนาะ
70 ก็ถูก
ค่ะ
750แล้วก็87มันเหมือนออกน้ำกลงวดเนี่ย87 น่ะ
แม่นค่ะปู่
อืม
มาออกแต่น้ำกล
มันมาออกงวดน้ำก้นเนาะค่ะ
มันออกน้ำกล ของอันนี้เฮาก็มันของบ่มีหากมีเงา
เราบ่ใครให้ดอกเราซื้อแล้วเรา
เฮาบอก
แต่ว่าเลขปู่เราให้บ่หลายโต
โลดเราบ่ใครให้
เด็กเราบ่หลาย
เรา
เนาะค่ะ
แบบ
แต่ว่าอัน
ผู้เราให้เราก็บ่ซื้อเราซื้อแล้วเรียกเรา
ค่ะ
แล้วเราก็บ่บอกไผ เรียกออกว่าจังหันเราก็บ่บอก
อืม อื
อืม
อืม
ม
เราซื้อแล้วเรามักของเราของเราได้ที่เก่งๆไม่ให้เราเบิ่งเราก็ว่าบ่มัก
อืม
เราก็บ่ซื้อ
เลขปู่ล้นติค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเราซื้อแล้วมันบ่บนบอกล่างจังซี่เราซื้อบนคือบนเราซื้อบนรถมันออกล่างว่าจังซี่
อืม
อ๋อ
นะเพราะเสียใจเนี่ยเพิ่นเสียใจนำเราอะนะ
โอ้
เหมือนกัน
ปู
กินกาแฟเป็นกาแฟมีเด้
บ่ยากดอกปู่
กิน เด้
สิลาปู่แล้วครับ
คันกิน ฮะ
สิกลับแล้ว
กลับกลับตัว
ฝนฟ้าฝนตกเนาะค่ะมันเป็น
มันเป็นอัน
ย่านฝนตก
ลม
มันจะยาก
เออ
นี่เรามาขอแนวทางตัวเลขน้ำ
บ่ถึง
เออ
ปูจ้าหาโชคหมัน
แล้วเงินแท้แล้วมึงแท้บ่ใช่กัน
มันก็สินั่นมาจากหม่องแล้วนี่
อันของกะมาจ้า
เมื่อ เมื่อนี้ของก็มา
เย่
ของกะมาค่ะ
เออไปได้หลายหม่อง
ไปหลายๆ
เออวาสนาดี วาสนานั่นก็ให้ถือแค่
แม่นจ้าปู
คันถือ คันถือเป็นคู่มันได้เงินก็พอได้มาซอยเสริมสร้างวัด
ค่ะ
อันนี้ถ้าบ่ถือ ว่านั้นงวด สิมานี่ถ้ามันบ่เข้าก็คิดว่า สิละซะก่อน
ค่ะ
เออเพราะว่ามันบ่ถือนี่ญาติโยมด่าเด้ ผู้ก็วิจัยตัวเจ้าของว่าเอ๊ะคันมันถือใครอยู่แต่บ่ถือสองงวดสามงวดบ่ถือนี่เขาก็สิด่าเฮาเพราะว่าเสียเงินย้อนพระย้อนเจ้านี่แล้ว มันนั่นนี่เฮาเป็นพระมุนั่นนี่เออมันก็คิดไปทั่วแล้ว
ไปลาปู่เฮาก็ได้
ค่ะค่ะ
เออเอาเมื่อ
ลาแล้วเด้อปู่
เอาน้ำเอาให้กินได้นะเอาไปทั้งรถนะ
ครับ
ค่ะกราบนมัสการจ้าปู
น้ำเย็นนะ กาแฟมีถ้ากินเป็นกินก็เป็นอยู่เลยเขาก็ผู้ก็กินเที่ยเดียวตี 3บ่ฝึกกินหลายเที่ย
ค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะก็เป็นตัวเลขแนวทางที่ปู่ดำเพิ่นให้นะคะเพิ่นก็นิมิตฝันแต่เพิ่นบอกว่างวดนี้เพิ่น บ่ขอเว้านิมิตฝันให้ฟังแต่ว่าปู่จะเขียนตัวเลขให้เป็นตัวเลขให้เนาะค่ะปู่เพิ่นก็เขียนให้827450นะคะ ทางช่องกับ เป็นสื่อกลางในการนำเสนอตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อค่ะ ผิดถูกก็อย่าว่าให้กันนะคะ ถ้าท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่าน ถ้ามักถ้าชอบก็จังค่อยเก็บไว้พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล และทุกๆครั้งก่อนจะซื้อต้องมีสตินะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ